สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ OverBoot ครับ ในคลิปนี้นะฮะ เราก็จะมาเล่นมินิเกมครับ บนเครื่องเกม three ds นะฮะ ไม่เรียกว่ามินิเกมดิ มันก็เป็นเกมตัวเต็มของมันนั่นแหละ แต่ว่าเกมนี้มันโหลดฟรีได้นะครับ ในบน eShop แอป eShop นั่นแหละ แต่ตัวเนี้ยมันจะมีมินิเกมซึ่งมันจะขายอยู่ในเกมอีกทีนึง ก็มาดูกันครับสำหรับเกมนี้ทำไมผมนำเสนอเกมนี้ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะคลายเครียดสำหรับผมแล้วมันก็หัวร้อนด้วย ไม่หัวร้อนธรรมดาครับ ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย นี่ก็จะเป็นตัวละครมีของเรานะครับ เป็นอวตารของผม อ่า ไอหมาตัวนี้เนี่ยก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะ ทางด้านซ้ายนะครับ เป็นบ้านเรา ด้านขวาเนี่ยเป็นร้านค้าครับ เพื่อเอาไว้ซื้อเกมเพิ่ม อ่างั้นมาดูภายในร้านกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องของ เอ่อ เจ้าของร้าน ก็คือหมาตัวนี้ ผมอ่านไม่ออกนะ อ่ะ อันนี้คือเกมที่ผมเพิ่งซื้อไปนะฮะ ไม่นานมานี้ อันนี้ก็จะเป็นตลับเพิ่มนะครับ มันจะมีมินิเกมเยอะมาก แต่ผมก็ยังซื้อไม่หมด <laughs> โอเค งั้นให้ดูเฉยๆนะครับว่าร้านนี้จะขายพวกตลับเกม อ้าว และตลับเกมนี่เอามาทำอะไร มันเอามาเล่นอีกทีหนึ่งครับ อ่ะ เข้ามาที่บ้านของเรานะครับ อ่ะ เข้ามาปุ๊บ มันจะมี อ่า นี่เป็นพวกคำสั่งนะครับ พวกเกี่ยวพวกตัวละครแล้วก็ชุดที่เราใส่ นี่ก็จะเป็นเกมนะครับ ตอนนี้เรามีแค่สองเกมนะครับ เดี๋ยวนะ ถ้ามีคำถามว่า อ้าว แล้วเงินที่ซื้อในร้านค้าเป็นเงินในเกมใช่ไหม ไม่ใช่ครับ เป็นเงินจริงฮะ สี่ร้อย เยนนะครับ ประมาณตกประมาณร้อยกว่าบาท อ่า ในเมื่อผมซื้อเกมแล้วครับ มาลองที่เกมแรกกันเลยครับ เกมแรก เกมนี้จะมีตลับแรก เป็นตลับแรกเลย แล้วก็เข้ามาปุ๊บ มันจะมีอยู่ทั้งหมด หก ด่านให้เล่น นอกนั้นก็ต้องซื้อด่านเพิ่มโดยการซื้อตลับภาคเสริมมา มาใส่ ซึ่งตอนนี้ผมซื้อภาคเสริมมาเรียบร้อยแล้ว โอเค นี่ก็เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ผมได้เข้าไปเล่นแล้ว อืม เห็นตัวข้างๆไหม ไอ้ตรงหัวแดงเนี่ย ไอ้หัวแดงสองคนนี้ มันจะเป็นคนขว้างลูกบอล แล้วเราก็จะถือไม้เบสบอลนะครับ แล้วก็หวด หลักๆเกมนี้ก็คือเราจะต้องหวดไม้ เอ้ย ไม่ได้หวดไม้ เราต้องหวด เราต้องหวดลูกเบสบอลครับ ให้ ให้ได้แต้มนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด สาม แต้มนะครับ แล้วก็เขาก็จะกำหนดกฎเอาไว้ว่าเราต้องหวดทั้งหมดกี่แต้ม ก็สูงสุด สาม แต้มนะครับ ถ้าเกิดเราหวดไม่โดนเนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมด สาม ชีวิต ก็หวด หวดพลาด สาม ครั้งก็จบเกมครับ แต่แพ้ไม่มีอะไรครับ ถ้าเกิดชนะก็จะไต่ด่านไปเรื่อยๆ โอเค งั้นเรามาดูกันที่ด่านแรกกันดีกว่า ไม่ด่านแรก ด่านแรกด่านสาม ด่านสามย่อย นี้ก็ต้องตีให้ครบ ห้าสิบ แต้มนะฮะ มาดูกัน เดี๋ยวเป็นอย่างนี้ฮะ ผมว่ามันก็สนุกดีคือแบบ เสียงพูดมัน มันไพเราะดี ผมชอบ เดี๋ยวมันไม่ออกสามเลยวะ เออ สามแล้ว เห็นไหมก็จะมีเพื่อนๆมาเชียร์ข้างๆอยู่ เออ เป็นไงล่ะ เราเท่ไหมล่ะ อืม อุ๊ย อุ๊ย หนึ่ง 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 โอเค ครบครับ ห้าสิบ แต้ม เย่ ได้เกรด A มันจะมีอยู่หลายเกรดนะ เกรด A นี่น่าจะจะเต็มแล้ว โอเค นี่ก็จะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือน เขาเรียกว่าอะไร เหมือนสแตมป์อะไรประมาณนี้นะฮะ มันถ้าเกิดครบปุ๊บ มันจะให้รางวัลมา เป็นรางวัลพวกนี้ รางวัลพวกนี้จะเอามาเป็นข้อต่อรองกับร้านค้า แบบว่า เออเนี่ย ผมต้องการซื้อเกมนี้นะ ราคา สี่ร้อย เยน ลดให้ผมได้ไหม เออ แล้วเราก็เอาไอเทมพวกนี้ไปแลกกับมันเว้ย แล้วมันก็จะลดราคาให้ อะไรทำนองนี้ โอเค งั้นเรามาดูกันที่ด่านที่สี่ครับ สี่ย่อยด่านแรกนะ แปดสิบ แต้มครับ ผมเล่นจนแบบปวดตาตอนนั้นอะ อืม จริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านี้อีกนะ แต่นี่แค่ด่านแรกๆเฉย เนี่ยมันเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้ว เออกดไม่ทันอย่าเพิ่งจะ <laughs> มันเล่นแล้วปีละ โอเค ครบ แปดสิบ แต้ม เกรดอะไร เกรด B เพราะว่าเราค่อนข้างตีสองแต้มบ่อยมาก อืม โอเค งั้นเรามาดูกันที่ด่านห้าครับ ด่านห้านี่จะออกแบบเหมือนเราไปแข่งอารมณ์เหมือนเล่นแชมป์โลกอ่ะ หนึ่งร้อยแต้มครับ แล้วมันจะโคตรเร็วเลย อืม อืม เฮ้ย มันไม่ออกสามวะ ไม่ เริ่มจับทางได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่สามเลยว่ะ ปุ่ม A พังแน่ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวกดไม่ทัน <laughs> โอเค ครบ ได้ B เอง ตอนนั้นผมพยายามเล่น A นะ เล่น A นี่เล่นยากมาก คือมันต้องสามเกือบตลอดอะ นี่คือแค่ด่านแรก ด่านแรกเฉยๆนะ นี่เราได้คูปองครับ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะ เอาไว้เป็นข้อต่อรองในการซื้อแผ่นเกมใหม่ อ่า มาดูด่านนี้กัน ด่านสามด่านนี้ครับ มัน มันจะเริ่มกวนประสาทเราขึ้นเรื่อย <laughs> เราจะข้ามด่านสองไปเลยนะคราวนี้จะมีอยู่สามตัวครับ มันจะมันจะหลอกเราในการโยน แต่มันจะช้าหน่อยมันไม่เหมือนพวกแบบ ด่านห้าเพราะว่ามัน มันจะมันจะเร็วไง มันทำให้เราเรากะยากขึ้นนะครับเพราะว่ามุมมองตอนมันโยนอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเนี่ยมันลองนะครับปาพร้อมกันเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวละอืมโอเคครบ A วันเล่นแค่เครียดแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ ตรงแถวสี่แถวห้านี่ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะ ยู เอฟ โอ ศูนย์สองอะไรวะ ลองดูดิ ฮะ มีสอนด้วย อ่าไม่ออกต้องข้ามเอาสตาร์ทสิครับ เฮ้ยลูกมันใหญ่จังวะอ๋อต้องหัวให้โดนเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคได้ได้ได้ โห ต้องเล็งขนาดไหนเนี่ย เอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเออ สี่อ๋อเราหวดไปเยอะครับมันต้องแบบลูกแรกๆไม่เป็นไร แล้วด่านสี่นี่อะไรอ่ะ อุ้ยโอ้โหเฮ้ยทำไมปลาช่วยอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยว ถ้าหวดอัดได้อัดไปแล้วนะเนี่ย อืม โอเคครบ B ไปกิน โห เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าผมค่อนข้างจะสนใจไอ้นี่มากแม่งปลาชุยสุดๆเลย ปลาแบบทรงๆอ่ะ อ่ะเฮ้ยหรือมันระยะมันเริ่มไกลขึ้น กลัวที่ไหนล่ะ ยี่สิบแต้มเอง กลัวอะไรล่ะ อืม มีเสียงกาด้วย ตอนเย็นนี่หว่า ไม่ออกสามเลยอ่ะ ออกแต่สองออกหนึ่ง ไม่สามแล้วสามแล้วอีกลูกหนึ่งออกได้สอง B ป่ะ B เดี๋ยวค่อยไปเก็บทีหลัง อะไรบทบัตรลดร้อยเยน โอ้ โอเคมาต่อที่ด่านสาม สามสิบแต้ม ทำไมมัน มันเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆวะเนี่ยเอ้ยโอ้โหมองไม่ทัน ตรงไหนอ่ะ มันต้องหวดตรงจุดไหนวะเนี่ยตรงที่กำแพงเอ๊ะสะพานป่ะวะ อืมมันออกแต่หนึ่งเฮ้ย อืม เฮ้ยเอาจริงดิ ไม่ออกสามเลยเฮ้ยชาร์จแล้ววะชาร์จอะไรเดี๋ยวโอ้โหไม่มีชาร์จง้างด้วย โอ้จบการ rematch rematch เมื่อกี้แค่ดูเชิงเฉยๆรอบนี้ไม่พลาดแน่ มันมันออกสามยังไงดีเนี่ย โอ้ยออกแล้วออกแล้วตรงนี้ละเจอละจับจับทางได้ละ อืมออกเร็วไปหน่อย ออกสองละ สอง สาม หนึ่ง นี่สามเอ้ยมาแล้วละเอ้ยหืม สอง เฮ้ย โอเค C แน่เลยอ่ะ อ๋อยังได้ยังได้ B อ่ะ <laughs> โอเคแต่อยากรู้ว่าด่านห้ามันจะขนาดไหนวะ อ้าวทำไมมันใกล้อ่ะ เอ้ย เอ็งกวนนี่หว่า เอ็ง เดี๋ยวนะเหลือชีวิตเดียวละ จบกัน คือเราก็นึกว่ามันปาเร็วสุดแต่จริงๆแล้วมันมันมันปาแบบย้อยๆช้าๆ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่นี่นี่มาเลยช้าๆเราชอบ เห็นชัดๆแจ๋วแจ๋วอุ้ย อืม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันเริ่มมันเริ่มนิสัยแย่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มันเร็วขึ้นเรื่อยๆอ่ะ อีกรอบอีกรอบอีกรอบ คาใจเหลือเกิน มาเลยพี่จะหวดให้ยับอุ้ยเป็นกำหนึ่ง ต้องรีบเก็บแต้มแล้วตอนช่วงช้าๆนี่แหละ อืม สาม อุ้ยหนึ่ง เอาละ มันเริ่มละมันเริ่มออกลายละ เอาไหมฮะปามาดิ ปามาดิฮะ ไม่ หวดเข้าไปหวดหวดไม่โดน โอ้โห ผมนึกถึงกับเกาหัวเลย โอเคงั้นมาดูอีกด่านหนึ่งดีกว่า อ่ามันมีด้านอีกทางหนึ่งด้านทางด้านขวา โอ้โหมันมันม่วงอย่างนี้วะเนี่ย อ่างั้นลองกันที่ด่านแรกแล้วกัน ทำไมอ่ะ ต้องซื้ออีกครับต้องซื้อ โอเคงั้นมาดูที่ด่านสองแล้วกันนะครับ อันนี้สามสิบแต้ม ไหนมีความแตกต่างยังไง โอ้มีมีรอบบังคับโอ้โหเล่นท่าอืมเป็นชุดเลยนะ ไม่ได้ขนามือเลยฮะ เปลี่ยนมุมได้เหรอเอ้ยเอ้ยไม่คุ้นเลยอะ โอ้ เดี๋ยวโอ้ ไม่ไม่ไม่โดนไม่โดน อีกชีวิตหนึ่งไม่กลัวอืม อีกลูกเดียว เรียบร้อย เอ้ยอันนี้น่าสนใจน่าสนใจ ไหน ได้ไข่มา สี่ มาสี่ย่อย โอ้โหมาถึงเปลี่ยนมุมเลยเว้ยเฮ้ย ไม่หัวเข้าไป หัวเข้าไป อุ๊ยเห็นชัดเลยนะเนี่ยอืม ความเร็วลูกมันธรรมดามากต่างกับตะกี้เยอะอืม ออกอุ๊ยชิบหายโอ๊ะ ไม่น่าพูดมากเลย <laughs> rematch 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 อยากขึ้นอยากขึ้นตรงด่านห้า มาเปลี่ยนมุมมาเลย หวดเข้าไป ยับแน่นอนยับแน่นอนอืมเป็นไงล่ะสามแต้มติดต่อกัน สวยงามจริงๆสวยงามจริงๆนี่เนี่ยแต้มใหม่เอาใหม่อืมไงล่ะสามแต้มอืม ไม่มีเด้งอะไรไม่ได้โดนหลอกหรอกอ่านทางออกเรียบร้อยครับเอแน่นอน เอาละด่านห้า <laughs> ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ กับพลั่วหนึ่งอัน อ่ะมาดูด่านห้ากัน แปดสิบแต้ม เอาละการแข่งขันแชมป์โลกเฮฟวีเวท อืม อะไรมองอุ๊ย อ่านออกหมดแล้วอ่านออกหมดแล้ว เป็นไงล่ะเสียงเชียร์มาเลย เปลี่ยนมุมก็ง่ายๆสบายๆอืมอีกหนึ่ง อืมสาม นี่นี่ไงล่ะไงล่ะ มาอุ้ยไม่โดน ใจเย็นใจเย็นคว้างอย่าเร็วไปแล้วเดี๋ยว <laughs> โอ้โหไม่ทันน่ะเมื่อกี้ห้าสิบเจ็ดแต้มอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องทำได้ แค่กด A เนี่ยนี่สามแต้มไปก่อนอุ้ยไม่ได้ มา โยนมาโยนมาเลยอะไร ไม่ อืม รับได้หมดเลย มาพลาดลูกหนึ่งก็ไม่เป็นไร ไม่ เหลือชีวิตเดียวเหลือชีวิตเดียว เออ เออ โอ้โห เฮ้ย ขออีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายแล้ว <laughs> มา อืม มาเลย ลูกแบบไหนตีได้หมด บอกเลยรอบนี้ เอาจริง ฟอร์มดีด้วย อืม มาเปลี่ยนมุม เอ้ย ไปไงสี่สิบแล้วเว้ย มาเลย นี่นะ มีมุมไหน มีแค่สองมุมก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอก อืม เฮ้ย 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 ไม่โดน อืมเอ้ยเอ้ย มีซ้อน มีซ้อน มีซ้อนเหรอ มีซ้อนเหรอ เฮ้ย ชิบหาย โอ้ ได้อยู่ เย้ step clear ได้ A ด้วย อืม ใช้ได้ ใช้ได้ เย้ สามสิบเยน โอเคครับ ก็จบแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ ก็เป็นเกมที่มันในเบสบอลโดยเฉพาะนะ แล้วก็จะมีมินิเกมอื่นๆ ซึ่งผมยังเล่นไม่หมด แล้วก็ยังซื้อไม่หมดด้วย ก็มันมีอะไรน่าสนใจนะสำหรับเกมนี้เอาไว้แบบเล่นแบบแบบฆ่าเวลาเล่นสนุกขำๆ อืม ผมเอาไปเล่นแบบตอนอยู่บนรถไฟฟ้าจะสนุกมากเลย เล่นโคตรเวียนหัวเลย เพราะว่าตามันจะเพ่งมาก โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ